สรุปว่าได้แค่นี้นะครับ สี่ร้อย
ห้าร้อยห้าสิบนี่มันหกร้อย
ห้าร้อย
อีลิป
นี่นะครับผมเป็นแผ่นแรกอีกหนึ่งแผ่นนะครับเอลวิส
เรื่องน้ำซุป
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีครับผมเพื่อที่จะไปไหนครับ
กรุงเทพ
ไปกรุงเทพนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าพวกเราจะไปตะลุยที่ไหนกันบ้างในเมืองกรุงนะครับผม ไปดูกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย นั่นก็คือไปดูคอนเสิร์ต Everybody Slam สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นการสานฝันในวัยเด็กของผม เพราะผมชอบ Body Slam มากๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดแลกบัตรแล้วนะครับผมด้านหน้าตอนนี้คนก็วุ่นวายมากนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกบัตรกันก่อน
มันเกือบจะ
อยู่กันด้านในแล้วนะครับทุกคน
มาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลาย
ได้มาแล้วนะครับบัตรแข็งไปดูบรรยากาศดีกว่า ในส่วนของด้านในก่อนที่จะขึ้นไปชมคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีจุดถ่ายรูปเช็คอิน แต่บอกเลยแถวยาวมากๆ ทุกคนต่างพร้อมใจมายืนถ่ายรูปเพื่อนๆก็ลองคิดดูสิครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยรักบอดี้สแลมขนาดไหนกัน
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
พร้อมมายังครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในแล้วนะครับผม พร้อมไหมครับคุณเอวา ไปครับ
ไม่ถึง
ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าเราเข้ากันมาช่วง หกโมงนะครับ แต่พี่ตูนขึ้นหนึ่งทุ่ม ไปรอกันดีกว่า คนแน่นเต็ม Impact เลยครับเพื่อนๆ บอกเลยบรรยากาศตอนนี้ผมโคตรตื่นเต้น พร้อมแล้วไปดูพี่ตูนกันครับ
ฉันไม่บอกเท่านั้น ให้ฉันเลือกที่อยู่หรือ แล้วเพียงมอง ตาเธอ เมื่อไร คืนนี้จะเช้า เมื่อไร ค่ำคืนเหน็บหนาวจะเป็นเพียงแค่ฝัน และแล้วก็จบลงไปด้วยดีนะครับกับ Everybody Concert Body Slam
จบลงไปแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ สี่ชั่วโมง เหมือนกับพริบตาเดียว รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่ได้เป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้ ฟินที่สุดเลย
กับวันที่สองในกรุงเทพนะครับผมเมื่อวานก็หมดเสียงเรียบร้อย แต่วันนี้นะครับผมเราจะไปแหล่งที่คนชอบผ้ามือสองหรือว่าสไตล์วินเทจเนี่ยพลาดไม่ได้ก็คือที่
จตุจักร
จตุจักรนะครับผมไปดูกันว่าเราจะได้ rare item อะไรบ้าง มีงบเท่าไหร่ครับวันนี้
สองร้อยสองร้อยสองร้อย ไม่ถึง
โอเคถึงแล้วครับผมจตุจักรนะครับผมที่คนชอบของวินเทจเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยจะชอบมากนี่นะครับผมไปดูกันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างและนี่ก็เป็นโซนที่ผมชอบที่สุดไปดูกันนี่ก็จะเป็นแบบพวกสเวตเตอร์นะครับผมเสื้อนักแข่งรถนะครับนี่ก็เป็นหลายๆโซนนะครับผมหลากหลายโซนส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอะ
ไปดูผ้ากันดีกว่าครับผมเจอร้านอีกหนึ่งร้านนะครับที่รู้สึกว่าน่าจะมีไอเทมที่ผมตามหาอยู่นะครับในที่สุดได้จริงๆครับเพื่อนๆเสื้อโบลิ่งราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทมาดูกันครับผมว่าวันนี้ผมจะหมดงบไปที่เท่าไหร่นะครับไปครับนี่เพิ่งเดินได้ไม่ถึงเท่าไหร่ก็มาเปลี่ยนเข็มขัดนะครับทุกคนเพราะว่าเข็มขัดเดิมของผมเนี่ยมันมีการเปราะเนื่องจากโดนน้ำนะครับแล้วก็มาได้ร้านของลุงนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกเข็มขัดกันว่าจะโดนใจผมหรือเปล่า
ต่างประเทศ
เหมือนกันนะครับผมไม่ต่างไม่เวียดนามก็มาเลเซียใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ยู เอส เอ นี่โชว์ได้
อ๋อยู เอส เอ นะครับผม
โชว์ได้ยุโรปยุโรป
นี่นะครับ กว่าจะได้แต่ละเส้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนต้องลองต้องเจาะต้องถอดนะฮะ
อืม ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกพี่ชิลอยู่แล้วนะฮะ
เรา การ
service ดีมากนะลูกพี่
อืมบางทีก็มาถ่ายทำภาพยนตร์น่ะ
อ๋อ
เขาวัดมาให้เจาะให้อย่างดีเลยเราก็บริการได้
สรุปว่าได้เส้นนี้นะครับ
เออ
สี่ร้อย
ห้าร้อยห้าสิบนี่มันหกร้อย
ห้าร้อย
ไอ้อีนี้ก็ไป
คนไทยกันเอง
โอ้โหพอดีเลย
สวยเลยนะครับ
แม่มันเกี่ยวหูเกงพอดีเป๊ะเลย
เอ๊ะ
นี่วันนี้ที่ยี่สิบสองว่ะ
วันนี้ยี่สิบสองฮะสองร้อยยี่สิบเหรอ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนมิถุนายนนะ
ครับผม
รปสหกเจ็ดเขียนตัวใหญ่ปิดข้างบนหลังคาบ้านสูง
ทำไมครับ
วันไหนพังก็มานับดูได้กี่ปี
อ๋อใช่ใช่
ใช่ป่ะอยู่ใกล้ๆมือเดี๋ยวหาย
ครับผม
เราก็ไปแปะไว้สูงหน่อยที่เด็กเล่นไม่ได้
อ่า
อ่าวันไหน
อันนี้ต้องต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเปล่าครับ
เอาออกได้ เดี๋ยวก็หาเพิ่งซื้อ
นี่นะครับเดินมาไม่ถึงครึ่งจตุจักรเลยครับปิดไปแล้ว
อ่า
สองพัน กว่าบาทครับ นี่ครับผมได้ไปแล้วหนึ่งเส้นเข็มขัดนะครับสวยมาก
<laughs> นี่ ร้านยูนิโคลเคยเข้าไหม
ไม่เคยครับ
อ่าไปดูนะ เส้นเล็กๆนี้นะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อย่างนี้นะ
ครับผม
เส้นละเก้าร้อยเก้าสิบไปดูได้
อืม แสดงว่าที่นี่คือถูกสุด
ก็ถูกอ่ะของดีด้วย <laughs> อ่าฝากร้านหน่อยนะจะดูจากโครงการหก
อ่าคุณลุงฝากร้านหน่อยครับ จะรู้จักโครงการหกเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับผม
อ่า มีร้านเดียว
อ่ากับลุง
ที่เป็นร้านเสื้อเอ้ยเข็มขัดหนัง
อ่ากับคุณลุงณรงค์
อ่าถูกต้อง
อ่าเข้ามาอย่าลืมทักทายคุณลุงณรงค์นะครับผม
อ่าเข้ามาแล้ว
ไปก่อนครับลุงครับ
ทักทายเราซื้อด้วยนะครับ
ครับ ครับผมทักทายซื้อด้วยนะครับไปดูกันก่อนครับผมว่าเราไปที่ไหนกันบ้างขอบคุณครับ
ขอบคุณมากช่วงนี้ขายไม่ดี
เดินมาไม่ถึงครึ่งจตุจักรเลยนะฮะ แวะแล้วนะครับผมกระเป๋า นี่ฮะทั้งเสื้อทั้งเข็มขัดและก็กระเป๋า ยังไม่ถึงครึ่งจตุจักรเลยทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไรอีก และแล้วเราก็เดินไม่จบจตุจักรนะครับผมซึ่ง ตอนนี้ แวะไปทุกร้านเลยแล้วก็ลองทุกร้านนะครับผมแล้วก็ซื้อทุกร้านด้วยนะครับผมไปดูกันว่า จะได้อะไรเพิ่มอีกไปครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอดูหน่อย
ปิดไปเท่าไหร่ครับ
พันห้า
พันห้านะครับ
พันห้ายังไม่หมดนะ ยังมีอีกหลายอย่างที่จะโดนป้ายยา
นี่นะครับยังไม่ถึงครึ่งจตุจักรเลยนะครับถุงใหญ่แล้วนะฮะแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับเราจะไปกันต่อครับทุกคนไปครับ นี่ก็คือสูตรเด็ดถ้าทุกคนมาเที่ยวจตุจักรนะครับที่ไม่อยากถือของหนักนะฮะ แพ็คส่งกลับบ้านได้เลย ไปแพ็คกันครับ แพ็คเสร็จแล้วครับทุกคน ของของเราก็อยู่ในนี้แล้วนะครับไปเจอกันที่บ้านนะไอ้หนู มาต่อกันที่ตึกแดงครับทุกคนไปดูกันครับ และนี่นะครับผมก็เป็นหน้าตึกแดงส่วนใหญ่เวลาผมมาเนี่ยมักจะขึ้นไปชั้นที่สามหรือว่าชั้นที่สี่นะครับมีของ rare item เยอะแยะมากมายไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ ไปต่อกันที่ชั้นสามนะครับผมแต่ละชั้นก็จะมีของพวกวินเทจของมือสองต่างๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ชั้นสามก็จะเป็นของที่แบบว่า rare item ไม่ว่าจะเป็นเสื้อวินเทจกางเกงวินเทจของวินเทจนะครับไปดูกันครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นชั้นสองนะครับไปดูชั้นสอง ไปต่อกันที่ชั้นสาม ชั้นสามก็จะเป็นแหล่งรวมแบบเพื่อนๆสายแฟชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับมาเดินตึกแดงได้ทั้งดูเสื้อผ้าแล้วก็ดู แฟชั่นต่างๆที่ทุกคนแต่งมานะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกล้องแล้วก็แผ่นเสียงนะครับเป็นโซนที่เรามาเดินบ่อยเหมือนกัน นี่นะครับผมเป็นแผ่นแรกอีกหนึ่งแผ่นนะครับเอลวิส เพรสลีย์นะครับเป็นยุคหลังๆของเอลวิสแล้วนะ ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับทุกคน และนี่ก็เป็นร้าน rare item อีกหนึ่งร้านนะครับผมซึ่งสายลึกเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ รอดไหมฮะ
ร่วง
ร่วงก็ของเลย
เหมือนที่มี เท่าไหร่นะ
เรียบร้อยครับทุกคน พันห้าร้อยบาท ไปครับ เรียบร้อยนะครับผมทริปตึกแดงของเราจัดไปหลายตัวเลย ต่อไปเราไปที่ไหนต่อครับ
สยาม
ไปสยามนะครับ ไปหาอะไรทานกันหน่อย เพราะตอนนี้หมดพลังแล้ว ทั้งตึกแดงทั้งจตุจักรหมดพลัง สุดท้ายนะครับผมมาจบกันที่ร้านไหนนะฮะ
พี คิว พี
สี่ เค เค บรรทัดทองนะครับเพื่อนๆมันเป็นร้านอะไรชาบู
ไต้หวัน
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้าง ตอนนี้ก็มาครบทุกอย่างแล้วนะครับผมไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง
ระวังหงนะ
ขอแล้วนะครับ ยังไม่สุกเลย สำหรับทริปกรุงเทพ สองวันของพวกเรานะครับผมขอปิดกันไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคอนเสิร์ตก็สนุกมากๆส่วนตึกแดงก็หมดตูดแล้วก็ชาบูก็ได้แผลมาแล้วหนึ่งแผล นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม